4ร้านเจ้าดังใน TikTok ที่มาบุกงานเกษตร ชาวขอนแก่นห้ามพลาดเลย มาที่ร้านแรกนะคะ ทุกคนคงรู้จักกันดี ร้านกะละแมแม่เกดที่ร้านเขาก็มีขนมให้เลือกหลากหลาย signature ก็จะเป็นตัวกะละแมขนมไทยโบราณ ที่ตัวกะละแมจะมีความยืดเหนียวนุ่ม แล้วก็ที่ร้านเขาก็มีหลายรสชาติให้เลือกทั้งใบเตยชาไทยชาเขียว ทุเรียนและรสอื่นๆอีกมากมาย ในราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 รสชาติก็อร่อยหวานมันลงตัวมาก มาต่อกันที่ร้านปังเวอร์ ขนมปังนุ่มๆสดใหม่ไส้ทะลักเขาก็มีขนมปังหลายแบบหลายไส้ให้เลือกเยอะมากๆ ทั้งไส้หวานไส้เค็ม บอกเลยว่าร้านนี้ให้ไส้แบบล้นๆไส้ทะลักเลย เนื้อขนมปังก็นุ่มๆ อร่อยมากทุกคน ไปต่อกันจ้ากับร้านราชาปลาหมึก King Octopus ปลาหมึกตัวใหญ่เบิ่มๆกินกันแบบจุกๆ ทั้งหมึกสายไข่หมึกทอด เนื้อปลาหมึกเด้งกรุบกรอบ แล้วก็มีหมึกทาโกะเด้ง ตัวนี้ก็เนื้อเด้งกรุบกรอบเหมือนกันเลย ไม่เหนียวด้วย ยิ่งราดมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสุดแซ่บกินคู่กันคืออร่อยแสงออกปากไปเลยจ้า เคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลินสุดๆ เต็มปากเต็มคำเวอร์เราเห็นแล้วก็อยากกินอีกแล้วเนี่ย ทุกคนต้องไปลองแล้วไหมนี่ร้านนี้เลยทุกคน ร้านข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มที่ร้านเขาก็มีหลายรสชาติให้เลือก ทั้งข้าวเกรียบยอดมะพร้าวอ่อน ข้าวเกรียบแครอทมันม่วงอะโวคาโดเห็ดหอม โนริสาหร่าย และรสชาติกะเพรา พี่เขาก็จะทอดใหม่ๆให้แบบนี้เลยกลิ่นหอมมาก อีกอย่างข้าวเกรียบบางกรอบไม่อมน้ำมันอีกด้วย นี่ตักใส่ถุงล้นๆอัดแน่นไปเลยจ้า รสชาติก็มีความกรอบเคี้ยวเพลินทานได้เรื่อยๆ เราจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะ พิกัดงานเกษตรมขร้านจะเรียงติดกันแบบนี้เลย ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะ